มาเร็วๆมันดีใจหรือเสียใจอะบินไปบินมาเร็วๆเร็วๆครับ มาลงมา มาเร็ว มา ลงมา เอา เร็ว ครับ <laughs> ตกใจมือถือเหรอ เครื่องใหญ่ มาลงมา เครื่องเล็กตกน้ำ เอา <laughs> ตกใจแท็บเล็ต <laughs> อ๋อ มันใหญ่เหรอ มาเร็วเร็ว โทรศัพท์เครื่องเล็กมันตกน้ำ มาเร็ว ลงมาลงมา มาเร็ว เออตกใจโทรศัพท์ มาเร็ว <laughs> เครื่องมันใหญ่เหรอ